ผมก็พยายามค้นดูไม่มีประสบการณ์ที่แสดงออกมาเลยว่า ท่านมีความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะในเรื่องต่างประเทศ ซึ่งขณะนี้นี่ประเทศไทยอยู่กลางเขาควาย สิ่งที่เอามาตั้งเป็นหัวข้อเรื่องที่เราพูดกันวันนี้ ก็มาจากการตอบคำถามของคุณอุ๊งอิ๊งชินวัตรในคอมเมนต์ IG ของเธอ นี่ครับเรื่องที่เราจะมาคุยกัน ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวนั้นมีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้พี่น้อง ทั้ง YouTube พี่น้อง Facebook พี่น้อง TikTok และก็ Twitter ได้ทราบนะครับ เพราะมันมี รายชื่อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศแพมออกมา ว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนั้น มีชื่อว่าคุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ซึ่งเป็นสสเชียงใหม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผม รู้สึกว่า กรณีนี้น่าจะ เป็นกรณีที่ผิดฝาผิดตัวนะครับ ผิดฝาผิดตัวก็เพราะว่าเป็นที่รู้กันอยู่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนั้น จะต้อง ทำหน้าที่ ในการเป็นตัวแทนประเทศไทย และทำหน้าที่ในการนำประเทศไทยไปวางบนจุด ที่สำคัญของโลก จุดที่สำคัญของโลก จะต้องวางในจุดที่สามารถ สร้างดุลอำนาจและเป็นที่ปลอดภัย ต่อสถานภาพ ความดำรงอยู่ของประเทศเราก็คือรัฐไทยของเรา นี่สำคัญนะครับ ในต่างประเทศนั้น ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ปกครอง ระบบรัฐสภาเหมือนเรา นั่นคือมีกษัตริย์เป็นประมุขหรือมีประธานาธิบดีเป็นประมุข รัฐมนตรีต่างประเทศจะเป็นคนสำคัญในลำดับที่3ที่4ของประเทศนั้นเลย ยิ่งประเทศที่มี ประธานาธิบดีเป็นประมุขและก็เป็น ผู้บริหารด้วย ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือเซมิประธานาธิบดี กึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภาเนี่ยอย่างฝรั่งเศสรัฐมนตรีต่างประเทศนี่สำคัญมากนะ แต่พอผมเห็นชื่อแล้วก็ไม่ได้ว่าไป ด้อยค่าอะไรคุณจุลพันธ์สสเชียงใหม่นะครับเพียงแต่ว่าผมมองแล้ว บทบาททางการเมืองและความคิดเห็น ของสสจุลพันธ์นั้น ผมก็พยายามค้นดูไม่มี บทบาทหรือ ไม่มี ประสบการณ์ที่แสดงออกมาเลยว่า ท่าน มีความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะในเรื่องต่างประเทศ ซึ่งขณะนี้นี่ประเทศไทยอยู่กลางเขาควายนะ เราอยู่กลางเขาควายนั่นหมายถึงว่าเราอยู่ ระหว่างเกมแย่งชิงอำนาจกันระหว่างมหาอำนาจตะวันตก กับมหาอำนาจตะวันออก ดังนั้นบทบาทตรงนี้นี่สำคัญที่สุด เราไล่เลียงดูรัฐมนตรีต่างประเทศ แต่ละคนล้วนมีบทบาทและเป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการนี้ จะต้องถ่วงดุล หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า balance of power ระหว่างฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตก นี่คือสิ่งที่ รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยจะต้องทำนะครับ คนที่มีความเชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น พลจัตวาชาติชายชุนวันหรือ ตอนหลังมาเป็นพลเอก คุณอนันต์ปันยารชุนก็ทั้งสองท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับหรือแม้กระทั่งท่านดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ ท่านประจวบชัยสาร ท่านดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ นี่คือรัฐมนตรีต่างประเทศถึงแม้จะเล้าเยบ้าง ในยุคสมัยพลเอกประยุทธ์ซึ่งเอาคุณดอนปรมัตถ์วินัยแต่คุณดอนก็คืออดีตทูต สมัย นายกทักษิณยังเอาอดีตทูตนะครับ เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเรื่องการ balance power นั่นคือการสร้างดุลอำนาจ ระหว่าง ประเทศตะวันออกและประเทศตะวันตก มหาอำนาจตะวันออกกับมหาอำนาจตะวันตกกำลังประลองกำลังกันทางการเมืองในภูมิภาคอาเซียน นี่สำคัญนะครับนี่ผมเห็นชื่อรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วผมมีความรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่แล้ว ไม่น่าจะใช่แล้วการวางคุณ จุลพันธ์ผมว่าถ้าท่านจะเป็นรัฐมนตรีนี่ท่านเป็นรัฐมนตรีพัฒนาสังคม เป็นรัฐมนตรี ที่ดูเกี่ยวกับกิจการภายในหรือจะเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ย หรือแม้กระทั่ง เป็นรัฐมนตรียุติธรรมนี่เพราะท่านเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายถึงแม้จะอายุยังน้อยอยู่เนี่ย แต่การที่วางคุณจุลพันธ์เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนั้นนี่ถ้าเป็นจริงนะผมว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ฟัง ด้านตะวันออกของประเทศไทยก็คือลาวและกัมพูชา สองประเทศนี้ อยู่ภายใต้อิทธิพลทางการเมืองของ ประเทศจีนแน่นอน เราต้องยึดหลักความจริงนี้ไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวหรือแม้กระทั่ง ราชอาณาจักร กัมพูชา ซึ่งเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่แต่ สมเด็จฮุนเซนก็ยัง เป็น the man behind the scene ก็คือเป็นคนที่เล่นหลังฉากทั้งหมด หันมาดูทางทิศตะวันตกของเราตั้งแต่เหนือ มาจนถึงด้านตะวันตกนั่นคือสถานการณ์สงครามกลางเมืองในพม่า ซึ่งเป็นการฟาดฟันกันเป็นสงครามที่ไม่เปิดเผยระหว่างสหรัฐอเมริกาและยุโรป กับจีนรัสเซียเกาหลีเหนืออิหร่าน ยืนถือหางกันสองฝาก ฝากรัฐบาล NUG ของพรรค NLD ของท่านองซานซูจีนี่ก็มีมหาอำนาจตะวันตกนั่นคือสหรัฐอเมริกา และสหภาพยุโรป เป็นผู้สนับสนุนทั้งเงิน สนับสนุนทั้งอาวุธ ซึ่งตอนนี้ ผมต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งแต่จังหวัดระนอง ไปจนถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยเลยจังหวัดตราดขึ้นไปเนี่ยจังหวัดตากขึ้นไปเนี่ย มันเป็นพื้นที่สู้รบ ซึ่งเป็นพื้นที่สู้รบกันระหว่างทหาร SAC ก็คือทหารของมินออนไลน์ กับกองกำลังของรัฐบาล NUG และมีกองกำลังอาสา PDF ก็คือพลเรือนพม่าอาสาเนี่ยกองกำลังปกป้องประชาชนเนี่ยเขาสู้กันฆ่ากันอยู่ตลอดเวลา มีอาวุธส่งเข้าไป ก็ส่งผ่านประเทศไทยนี่แหละครับเข้าไป ส่งเข้าไปให้กะเหรี่ยง ส่งเข้าไปให้ KNLA ส่งเข้าไปให้กะเหรี่ยงที่ขยา ส่งเข้าไป PDF ที่ทวาย ที่ตะนาวศรีที่มาละแมง ท่านทั้งหลายครับ เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ เช่นเดียวกันฝั่งตะวันตก ของประเทศพม่านั่นคืออินเดีย กับบังกลาเทศซึ่งอยู่ติดกับ รัฐสกายรัฐชินหรือแม้กระทั่งยะไข่ อาวุธก็ทะลักเงินก็ทะลักเข้ามา ทะลักผ่านบังคลาเทศทะลักผ่านอินเดียเข้ามาสนับสนุนกองกำลังต่อสู้กับ รัฐบาลเผด็จการทหารของมินอองไลน์ นี่คือสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบ และไม่มีทีท่าว่าจะยุติได้ด้วยการเจรจา เหมือนที่ฉานสเตทครับกองกำลังต่างๆก็ได้รับอาวุธเริ่มมีการ เตรียมการในการประกาศ สถาปนาประเทศใหม่นั่นคือ สหพันธรัฐ เมียนมา